สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ คลิปนี้มีแนวทางตัวเลขล่างอย่างเดียวมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เป็นเลขล่างชุดประกบสองสำนักครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ เก่ามาเชียร์ก็ได้อ่านคอมเมนต์หรือว่าส่งมาในไลน์อยู่ครับผมว่าให้ประกบสองสำนักนี้ครับผมเพราะว่า งวดว่างหันเพิ่นเข้าสองหกตรงๆเด้อครับผมสองหกตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะครับ แนวทางเลขล่างอย่างเดียวครับคลิปนี้เป็นแนวทางสองสำนักล่างอย่างเดียว อาจารย์สายบุญและแม่ เอฟ ซี น้ำอูนเด้อครับผมครับ งวดว่างหันอาจารย์สายบุญเพิ่นให้ หลักสิบล่างคือสองครับผมแม่น้ำอูนเพิ่นมีหลัก อาเลขติดล่าง คือหกครับพี่น้องเนาะ ครับ สองสำนักนี่ก็คือประกบคู่เข้าตรงๆเลยเด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ เอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับเลขล่าง กับแม่ เอฟ ซี น้ำอูนและอาจารย์สายบุญครับ ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับเก่ามาเชียร์กะต้องขอขอบพระคุณเด้อครับผมอาจารย์สายบุญและแม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ว่า คลิปนี้จะเอาทั้งสองสำนักครับพี่น้องมา ประกบคู่ เป็นเลขล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ กุหลาบงามครับพี่น้องเนาะ ถึงใหญ่ถึงอัน พิดอกออกดอกตลอดเลยครับผมครับ กุหลาบก็เพิ่งจะเคยปลูกได้ครับผมครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ย่านปลูกบ่ติดครับพี่น้องแต่ว่านี่ก็ถือว่า เกิดได้ดีครับผมเกิดได้ดีมากเลย ครับ เอาครับพี่น้องครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟัง เลขล่างอย่างเดียวเน้นตรงๆกับเก่ามาเชียร์ในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับพอดีเก่ามาเชียร์ก็ได้ เบิ่งคอมเมนต์หรือว่าอ่านในไลน์ได้ครับผมครับ ถึง เอฟ ซี ครับผมเพิ่นอยากให้ประกบตัวเลขล่างสองสำนักนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือ เลขอาจารย์สายบุญวัดป่าและ แม่น้ำอูนครับผมครับเบิ่งจาก งวดว่างหันแล้วครับพี่น้องเนาะผลงานงวดที่ผ่านมา อาจารย์สายบุญหลักสิบล่างสองกับสี่ เลขติดล่างแม่น้ำอูนหกศูนย์สี่ เท้ามาประกบคู่กันครับผม สองหกตรงๆครับ
สุดยอดเถอะ
นี่ สองสำนักนี้
สุดยอด
เอา งวดนี้มาเบิ่งกัน กะลงคลิปไปทั้งสองสำนักแล้วนะครับผม
อืม
ทั้งอาจารย์สายบุญแล้วก็แม่น้ำอูนครับ อาจารย์สายบุญเพิ่นมีเลขติดรางคือเก้าสี่เจ็ด ถ้าเป็นหลักสิบก็จะเป็นเก้ากับ สี่ครับพี่น้องที่เพิ่นดึงลงมา ครับว่างหันเพิ่นดึงมาคือสองกับสี่ครับอันนี้เป็นชุดของอาจารย์นะครับผม บัดนี้มาเบิ่งชุดของแม่น้ำอูนครับผม แม่น้ำอูนเพิ่นกะ ปล่อยมาคือกันต่องวด แม่น้ำอูนงวดนี้ได้ เลขติดรางสองกับสี่ ครับ ประกบคู่ครับพี่น้องบาทนี้ สองสำนักประกบคู่ เน้นตรงๆนะครับผมเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่างเป็นหลักสิบ ครับผม
เอาไว้แบบนี้ได้ปะ
ได้
เอาเลย
อาจารย์สายบุญ เก้าสี่เจ็ดครับเน้นเก้ากับสี่เป็นหลักสิบ แม่น้ำอูนสองกับสี่ สองตัวล่างตรงๆกันกับเบาๆ เก้าสอง เก้าสี่ สี่สอง สี่สี่ครับหรือว่าพี่น้องที่มักเจ็ดครับ ก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ไม่เชื่อก็จะประกบ ที่ว่าอาจารย์เพิ่นดึง หลักสิบได้ครับผมคือเก่ากับสี่ นี่แหละครับ
แต่ว่าเท่าอัน เฮาเฮ็ดเลขมาเนาะทั้งเลขดับบานเฮาประกบคู่บ่ถิ่มสองหกกับสี่สองตัวเก่าหั่นแหม
ยัง ยังติดอยู่เนาะ
ข้อยย้าน
มากลับขึ้นมาออกอีก
สี่สองลงมาล่างสองหกแล่นขึ้นบนนั่นแหมโอ้ย ห่วย
โอ้ย
มันสิเป็นตามปากน้ำเสียเด้เฒ่า
อย่าท้อครับผม
อืม
ออกงานให้ได้เฮนะครับผม
ค่ะ
ครับ
มันเห็นเนาะเฒ่า
เนี่ย
บ่แม่นว่าเฮาเว้าเอา
ถ้าออกตัวเก้านี่ก็สิบ่ค่อยซื้อกันปานใดนะครับผมต้องพูดตรงๆเลย
โอ้ คอตกพร้อมพุ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แต่เก้าซี่นี่ออกให้เถอะ
แม่นเนาะเก้าสี่
จะได้ถูกหมดทุกท่านทุกคนเนาะ
ครับ
เก้าซี่เพราะว่าดังมากค่ะ
นี่แหละครับ เอาขอให้มาเก้าสี่เนาะ
เนาะ
สิได้เฮกัน
อืม
ทั่วไปเทศเลยครับผม
เนาะ
ครับ ครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขล่าง กับสองสำนัก ฝนก็ยัง โปรยปลายลงมาคือเก่าได้อครับผมครับ ฝนก็ยังตกเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับ ก็คืออยู่ทางอุดรครับผมชัยวานครับอำเภอชัยวานจังหวัดอุดร ฝนก็ยังตก ครับ ต่อเนื่องเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตกบ่แห้ง ครับสลับเบาแล้วก็แรงอยู่นี่แหละครับผมแรงกับบ่ได้ว่า อ่าลงมาเป็นเม็ดใหญ่ครับผม ไปปล่อยอยู่ เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมเลข ชุดประกบนี้ครับพี่น้องเนาะก็มาแชร์กับบ่ได้ประกบเจ็ดเด้อครับผมเพราะว่า อาจารย์สายบุญเพิ่นก็เน้นไปที่เก้ากับสี่ครับพี่น้อง เน้นไปที่เก้ากับสี่ ว่าเป็นหลักสิบเด้อครับผมว่าเป็นหลักสิบล่าง ส่วน แม่ เอฟ ซี น้ำอูนเพิ่นก็มีสองตัวครับผมก็คือ สองกับสี่ จริงๆเพิ่นจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเพิ่นตัดออกก็คือสอง สาม สี่ครับผมสอง สาม สี่ครับถ้าพี่น้องที่ได้ฟังในคลิปที่ก็มาเชื่อได้นำเสนอ อ่าแม่น้ำอูนครับเอาตอนนี้ก็เริ่ม ตกลงมาแห้งแน่เลยนะครับผมนี่ครับ เสียงอาจจะเข้าไปใน อ่าโทรศัพท์แน่ครับ นี่แหละครับผมถ้าเป็นชุดเต็ม อาจารย์สายบุญเพิ่นก็จะได้สองอ่าโทษที่ครับผมเก้า สี่ เจ็ด แม่น้ำอูนจะเป็นสอง สาม สี่ครับผมแต่ว่า เพื่อ อ่าตัด เลขที่เพิ่นให้ ว่าเป็นเลขบนาลงทุนครับพี่น้องเนาะก็คือสามแม่ เอฟ ซีน้ำอูนเพิ่นก็ให้ตัดออกก็จะเหลือสองกับสี่ ส่วนตัวเด่นเด่นของอาจารย์สายบุญก็คือเก้ากับสี่ครับผมเพิ่นจะมีเก้า สี่ เจ็ดก็ตัดเจ็ดออกครับผม ก็คือจะได้แบบ หน่อยคู่จักหน่อยครับพี่น้องเนาะหน่อยคู่หน่อยหางจักหน่อยพ่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม เอานี่ก็คือเป็นแนวทางเลขล่างเด้อครับพี่น้องเลขล่าง ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมครับก็มาเชียร์ก็ขอส่งกำลังใจให้กับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม บ่ว่าจะเป็น อ่าทุกๆส่วนแหละครับผมทุกๆภาคส่วนครับพี่น้องเนาะ ที่ อ่าประสบ ภัยอยู่ในขณะนี้นะครับผมบ่ว่าจะภัย ธรรมชาติครับผมหรือว่าภัยจากอ่าทางรอบชายแดนนี่แหละครับผมก็ขอเป็นกำลังแรงใจครับ มื้อเช้านี่ก็โทรหาปู่ศรีสะเกษอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นปิดเครื่องเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นอยู่ในพื้นที่อันตรายอยู่ครับผมครับเพิ่นน่าจะย้ายแล้วล่ะครับผมเพราะว่ามือโทรไปมือแรกๆนะเพิ่นทันได้ย้ายครับพี่น้องเนาะครับก็คงสิย้ายไปแล้วเดี๋ยวถ้าติดต่อได้จังใดก็มาเชียร์จะมา อ่าให้พี่น้องที่ได้ฟังเสียงอาจารย์ชายแดนหรือว่าปู่ศรีสะเกษนำกันเด้อครับพี่น้องครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็เอาแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้องที่ครับผมครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจเด้อครับพี่น้อง ทุกๆท่านที่ประสบ เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือว่าภัยจาก รอบชายแดนครับผมครับขอเป็นกำลังแรงใจขอให้ปลอดภัยเด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ